สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงแหล่งที่ทำหมอนขิดแล้วก็คือ ร้านครูวาดนะคะ ที่บ้านศรีฐานจังหวัดยโสธรไปดูข้างในกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่ที่บ้านศรีฐานอำเภอป่าติ้วแล้ว และเราก็ได้อยู่กับคุณครูแม่วาดนะคะ เดี๋ยวเราจะให้คุณครูได้แนะนำตัวก่อนนะคะ ว่าคุณครูชื่ออะไรแล้วก็อายุเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางวัฒนาการบรรจงค่ะ อายุ 61 ปีค่ะ
ค่ะเราก็ได้ทราบชื่อของคุณแม่ไปแล้ว ต่อไปเราจะมารู้ความเป็นมาของการทำหมอนขิดของคุณแม่กันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง อยากจะให้คุณแม่ได้เล่าค่ะว่า คุณแม่ได้มาทำหมอนขิดได้ยังไงคะ
ค่ะ ก็แต่ก่อนตั้งแต่แม่อยู่มัธยมนะคะ จะประมาณมศ1มศ2แล้วก็เห็นตาเห็นยายเขาทำก็ทำจะเป็นเฉพาะหมอนที่เขาใช้หนุนน่ะหมอนสี่เหลี่ยมนะ แล้วก็ส่งขายตลาด พอขายตลาดที่ ตัวเมืองเราบ้างในอุบลบ้าง ก็เริ่มขายดีทีนี้ในชุมชนก็เริ่มทำแล้วทำเยอะๆแล้ว ในหมอนหนุนเนี่ยนะคะ จากนั้นก็พอทำหมอนหนุนเสร็จก็มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ
จากเป็นสี่เหลี่ยมก็จะเป็นสามเหลี่ยม
อืม
เป็นสามเหลี่ยม จากสามเหลี่ยมธรรมดาก็จะมีติดเบาะด้วย แล้วก็ยาวออกไปอีกนะคะหนึ่งเบาะสองเบาะสามเบาะ นะจากนั้นก็จะเป็นรูปแบบอื่น มีการพัฒนามาเรื่อยๆนะคะมีการพัฒนามาเรื่อยๆ นะมีรูปแบบต่างๆ บ้างเป็นหมอนอิง หมอนพิง หมอน ข้างอะไรพวกนี้นะคะ เยอะแยะเลยนะคะรูปแบบเยอะแยะเลยนะคะ
ค่ะแรงบันดาลใจนะคะที่ทำหมอนขิดค่ะเกิดจากอะไรคะ
ก็ที่จริงเขาบอกว่าแรงบันดาลใจก็อาจจะมีบ้างนะคะ แต่ว่าคือในชุมชนเราเนี่ยคือ ทุกครัวเรือนเนี่ยทำอยู่แล้ว แล้วก็ที่มันบันดาลใจขึ้นมานิดหนึ่งก็คืออยากรายได้นะคะมันจะมีรายได้
ค่ะ
นะแต่ก่อนแม่ก็อาชีพเป็นครูเนาะแล้วก็ทำเสริมไปด้วย นะทำเสริมไปด้วยพอเกษียณมาก็เต็มที่เลยนะคะ ก็ทำเต็มที่เลยนะ แล้วก็เรื่องรายได้นี่แหละค่ะ แล้วก็ทำให้ชุมชนเรา มีรายได้แทบทุกครัวเรือนเกี่ยวกับตัวหมอนตัวนี้นะคะ แต่ก่อนนี้ก็บอกว่าอาชีพทำนาเป็นอาชีพหลักเนาะเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าในชุมชนศรีฐานนี่เป็นอาชีพ
หมอน
หมอนเนี่ยเป็นอาชีพหลักแล้ว
ค่ะ
<laughs> ส่วนการทำไร่ทำนาเป็นอาชีพเสริมไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ทุกครัวเรือนจะทำตรงนี้นะคะ มีการ รายได้เข้ามาในแต่ละ เดือนนี่ ก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันในชุมชนนะในชุมชนเราไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะเป็นในชุมชนเลยระดับจังหวัดระดับประเทศด้วยนะคะรายได้เข้ามาเยอะมากเลยนะคะ อันนี้คือ แรงบันดาลใจ
ค่ะ ก็คือแรงบันดาลใจคร่าวๆจากคุณแม่นะคะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะคุณแม่คะอยากจะทราบราคาคร่าวๆค่ะในการขายปลีกขายส่งค่ะว่าขายยังไงคะ
ร้านในชุมชนของเราเนี่ยราคาปลีกกับราคาส่งนี่แทบจะไม่ต่างกันเลยนะคะส่วนมากเราจะเน้นเรื่องราคาส่งนี่เป็นหลักเพราะว่าร้านทุกร้านในชุมชนของเราเนี่ยจะเป็นร้านค้าส่งแต่ขายปลีกไหมขายค่ะขายปลีกแต่ว่าราคาเท่ากันกับขายส่งเช่นตัวนี้50
ค่ะ
บาท50 บาทเวลาส่งก็50 บาทเหมือนกันขายไปเดียว50 บาทแต่เอามา100 ใบก็50 บาทเหมือนกัน
ค่ะ
นะคือเป็นการบริการลูกค้าที่มาจากต่างจังหวัดอย่างนี้ก็ให้ราคาส่งไปเลย
ใช่ค่ะจะได้
นะคะ ว่าได้กำไรเยอะไหม ไม่เยอะนะคะแต่ว่าอาศัยว่าขายบ่อยๆขายจำนวนเยอะอะไรนี้ก็จะ
ค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะให้คุณแม่ฝากถึงคนรุ่นใหม่ที่มีความสนใจทางด้านหมอนขิตนะคะว่าคุณแม่อยากจะฝากถึงอะไรบ้างคะ
ก็การทำหมอนนะคะ ไม่ได้เหมาะเฉพาะ ผู้มีอายุ นะคะ
ค่ะ
วัยรุ่น ก็สามารถทำได้เช่นในชุมชนของเราเนี่ย ส่วนมากก็เด็กอายุ7 ขวบ8 ขวบเขาก็สามารถที่จะทำได้แล้วมีรายได้แล้วนะคะ
ค่ะ
อาจจะรายได้อาจจะไม่เท่าผู้ใหญ่นะวันละ40-50 บาทนี้ก็ถือเป็นค่าขนมเขาได้นะคะหรืออายุ
ค่ะ
17-18 ปีนี่ เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยนะคะพวกวัยรุ่นนี่เขาก็จะ สอยหมอนน่ะก็เป็นค่าขนมเขาได้
อืม
นะคะค่าขนมเขาได้มันไม่ใช่สิ่งที่ บางคนก็บอกว่าออกมาทำตัวนี้มันใช้แรงมันใช้นี้ต้องไปทำงานหรูๆในบริษัทอะไรพวกนี้ <laughs> อันนี้ก็สร้างรายได้ให้เราเหมือนกันนะคะอาจจะเป็นเสริมทำเสาร์อาทิตย์หรือจะเป็นลักษณะของพาร์ทไทม์ก็ได้นะคะก็สร้างรายได้ให้เราได้นะคะไม่จำเป็นต้องว่าต้องไป นั่งออฟฟิศนะเดือนละ 5,000 6,000 หรือเดือนละ10,000 กว่าตัวนี้ก็เป็นสามารถที่จะเสริมเราได้หรือเราจะไปทำตรงนั้นแล้วก็มาเสริมเราเสาร์อาทิตย์เวลาพาร์ทไทม์ก็ได้ นะคะตัวนี้
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราเนี่ยก็ต้องขอขอบพระคุณคุณแม่วาดมากๆนะคะที่ได้ให้ความรู้กับนักศึกษาทุกคนนะคะสำหรับนักศึกษาและอาจารย์คนใดนะคะที่สนใจอยากจะซื้อหมอนขิตสวยๆแล้วก็ราคาย่อมเยาแบบนี้ก็สามารถมาได้ที่บ้านศรีฐานอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรนะคะที่ร้านครูวาดได้เลยค่ะสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือการสัมภาษณ์ปราชญ์ชาวบ้านของเรานะคะก็คือวิธีการทำหมอนขิตของบ้านศรีฐานจังหวัดยโสธรค่ะ และก่อนที่พวกเราจะกลับนะคะพวกเราก็ได้อุดหนุนคุณแม่ด้วยก็คือกระเป๋าถุงหูรูดซึ่งน่ารักและก็นำสมัยมากๆนะคะถ้าใครอยากได้นะคะเราจะแปะเพจไว้ให้ ตรงนี้นะคะไปซื้อได้เลยค่ะสำหรับวันนี้พวกเรากลับก่อนนะคะบ๊ายบาย